วิสุงวิสุงรักขณัตถายา ตามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
อาปะทังสมาธิยา
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌา
สมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะ
ทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมา
ม
ธิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติ
ิ
สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติยันติ
ติจะเอตัมมังคารโมตมังภาเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ
อานิมะยังพันเต ชยามะ สานิ ภิกขุสังฆัสสะ สาธุ
วาริวหาปุรังคตา จันโทปนรโสยะ
ปโรโค วินาศตุมานะจตุลาสีติสหัสธรรมาขันธานุภาเวตะโกสิริวาตะโกยสวะคพยาเวลาโสกาสาตุจุปาตวา พวัตวาจะรายุงจะชีวสุขีภวันตุเตภวตุทานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลาปเทวตาสัพพสัง